สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยพามาดู ต้นอินทผลัมนะคะ นี่ค่ะ อินทผลัมนี่พี่สาวเพาะไว้ก็ร่วมหกสิบต้นนะคะ ไม่ไม่ถึงร้อยนะคะ เนี่ยกำลังโตเลยค่ะ อันนี้เราเพาะไปเราจะไปลงอุตรดิตถ์นะคะ ก็เพาะใส่ถุงดำไว้ เราก็ถึงเวลาเราก็ยกไป เนี่ยค่ะ ไปปลูกทิ้งทิ้งทิ้งไว้อะค่ะ ต้องดูแล เขาบอกถ้าปลูกสามปีก็ติดลูกนะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นพันธุ์แบบกินสดกับกินแห้งนะคะ นี่ค่ะ อินทผลัมนี่เพาะไว้เนี่ยพันธุ์กินสดแล้วก็กินแห้ง เราซื้อมากินนะคะ อร่อยกรอบก็เลย อ่า เพาะไปไปปลูกที่บ้านนะคะ เยอะ มีเพาะลำไยด้วยนะคะ ลำไยซื้อมากินก็อร่อยก็เพาะนะคะ แล้วก็ มะม่วง ขนุน ขนุนเนี่ยเอาไปลงกับหมดละ เหลือมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ แต่อินทผลัมเนี่ย เพาะไว้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเอาไปลง ที่อุตรดิตถ์นะคะ ถ้าใครใช้ขอก็ให้เขาบ้างนะ แบ่งไปมั่งแล้วค่ะ เหลืออยู่หกสิบ ให้ขอก็ให้นะคะ พันบาฮีแล้วก็ อ่า พัน แล้วมีมีหลายพันอะ แต่แบบกิน แห้งแล้วก็กินสดนะคะ แบบแห้งแบบสด ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยพามาดูตรงนี้อีก นี่ขวดพี่ต้อยก็เตรียมทำจุลินทรีย์เยอะนะ พี่ต้อยทำจุลินทรีย์ไว้เยอะไว้รด นี่ค่ะ บนโต๊ะนี่ก็อีก นี่ก็ประมาณ บนโต๊ะนี่ก็ เกือบสามสิบต้นนะ ยี่สิบกว่าต้น เดี๋ยวพี่ต้อยพาไปดูมุมโน้น นี่ค่ะ บนโต๊ะก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มโตแล้ว เพาะไม่ยากอะค่ะ เราก็ซื้อมากินเนี่ย เขาจะงอกจากเม็ด เนี่ยค่ะ เนี่ย ต้นละเม็ดละเม็ดละเม็ดเพาะ ก็ซื้อดินมาละค่ะ ดินแล้วก็แกบมาผสม นะคะ แล้วก็ซื้อแกบมาด้วย แล้วก็เพาะใส่ถุงดำไว้ ติดงอกง่ายมากเลยค่ะ กำลังงามเลยค่ะ อินทผลัม เอาไปปลูก ถ้าเกิดเป็นตัวผู้เราก็เป็นไม้ประดับได้ แต่ถ้าเรามีเยอะๆ ตัวผู้เราก็ขายเกสรได้นะ อ่า แต่ถ้าตัวเมียก็ ถ้าเรามีต้องตัวผู้ตัวเมียเราก็ผสมเกสรเราเอง เพราะอินทผลัมมาตัวผู้เขาจะไม่ออก อ่า ไม่ ไม่ ไม่มีลูกอะนะ ไม่มีลูก เราก็ต้องผสมเอง อันนี้พี่สาวเขาก็ศึกษาด้านนี้อยู่นะคะ เขาก็จะเอาไปปลูก ที่อุตรดิตถ์เยอะเลย เดี๋ยวพี่ต้อยพาไปดูต้นโตกว่านี้หน่อย นี่ค่ะ แบ่งให้คนไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้อินทผลัมทั้งแห้งทั้งเม็ด แต่เรายังไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะ เราก็เพาะไปก่อน แต่ถ้าเป็นตัวผู้ มันก็อินทผลัมมาปลูกเยอะๆ มันก็กินยอดกินอะไรอะอ่อนเหมือนมะพร้าวอะที่ยอดมะพร้าวมันจะมีอ่อนนะก็ทำกับข้าวได้ทำอาหารได้ ลูกก็กิน แบบแห้งแบบสดนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยพาไปดูต้นอีกต้นใหญ่ นี่ค่ะ ต้นนี้ใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบขึ้นเยอะคือขึ้นหลายใบแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาไปลงที่อุตรดิตถ์นะคะ เพื่อนบ้านขอก็แบ่งปันนะคะ นี่ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูอินทผลัมนะคะ แบบกินสดแล้วก็กินแห้งนะคะ นี่ค่ะ เพาะไว้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าบางคนปลูกแค่ต้นสองต้นก็ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ แต่ถ้าปลูกอะถ้ามีทั้งตัวผู้ตัวเมียเราก็ผสมเกสรได้ เพราะว่าถ้าเป็นตัวผู้เขาก็จะไม่ออกลูกให้เรากิน เราก็ต้องผสมเกสรนะคะ แล้วตัวเมียเราก็ผสมเกสรกับตัวผู้ โอเคนะคะ พี่ต้อยบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกสุขภาพดีไม่มีขายนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ Thank you for watching. Bye ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ